ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอมือถือของการแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ในโทรศัพท์ที่การใช้โหลดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น iPad นะคะ ถ้า iPad iPhone นะคะ ก็จะโหลดได้ที่ App Store ค่ะ ส่วน Android นะคะ ระบบ Android จะโหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เราไปเริ่มเข้า App Store กันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากเข้าไปแล้วนะคะ ให้พิมพ์นะคะ KineMaster ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอจากประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะคะ สามารถที่จะตัดต่อทั้งภาพและก็วิดีโอได้ในแอปเดียวค่ะ จบที่แอปเดียวค่ะ กดโหลดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดเปิดเลยค่ะ ค่ะ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้กดเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงเริ่มต้นค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้กดกากบาทออกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเริ่มมาอยู่ที่หน้านี้เลย ขั้นตอนแรกค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ เรากดสร้างวิดีโอเลยค่ะ เมื่อเรากดสร้างวิดีโอแล้วเห็นไหมคะ จะขึ้นหน้าจออัตราส่วนของวิดีโอขึ้นมาค่ะ ให้เราเลือกที่ สิบหกต่อเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สามารถที่จะลง YouTube ได้เต็มหน้าจอของ YouTube เลยค่ะ
ค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มตัดต่อวิดีโอกันเลยค่ะ เราจะไปที่คำว่า Media นะคะ เพื่อที่จะไปเลือกไฟล์รูปภาพหรือไฟล์วิดีโอ เพื่อนำมาตัดต่อ part แรกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เป็นรูปมือชี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพอยู่ในเครื่องนะคะ ให้เรากดตรงนั้นเลยค่ะ พอกดที่ตรงนั้นนะคะ แล้วรูปภาพต่างๆที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราก็จะขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพและวิดีโอที่การเตรียมไว้แล้วเก็บไว้ในเครื่องนะคะ เราก็เลือกเลย รูปแรกนะคะ การจะใช้เป็นรูปห้องเรียนค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้วค่ะ เราสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ ขยายระยะเวลา ให้มันสั้นลงหรือ ให้นานขึ้นได้ค่ะ อันนี้เป็น part ที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นรูปห้องเรียนนะคะ เป็นรูปห้องเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ภาพ ห้องเรียนมาแล้วนะคะ เป็นห้องเรียนเรียนนาฏศิลป์นะคะ ได้มาแล้ว ทีนี้เรานะคะ จะเพิ่มอีกนะคะ ตอนนี้การจะเพิ่มคลิปวิดีโอลงไปและ ในห้องเรียนนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ กดที่ layer นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ การคลิกที่ layer แล้วก็ไป จะไปคลิกตรงที่เป็นดอกไม้นะคะ ข้างบนเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปมือเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะไปดึงคลิปวิดีโอจากในโทรศัพท์ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาแล้ว ค่ะ ก็เลื่อนหาเลยนะคะ เราจะเอาคลิปวิดีโอคลิปไหนนะคะ เราเลื่อนเลย อ่า ตอนนี้การเลือกได้แล้วนะคะ การจะเอาคลิปวิดีโอ คลิปนี้ค่ะ การก็จะกด ไปเลย หลังจากกดแล้วนะคะ กดออกมาเหมือนเดิม แล้วก็มากดตรงที่คำว่าวิดีโอค่ะ นี่ค่ะวิดีโอมาแล้ว กดเลือกเลยค่ะ หลังจากได้คลิปวิดีโอมานะคะ เราสามารถที่จะ ย่อ หรือว่าจะขยายได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะของเราค่ะ ค่ะ กันก็จะเอา ตัวเองนะคะ ไปอยู่ที่โต๊ะค่ะ โต๊ะทำงานนะคะ ตอนนี้เลื่อนไปแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้อยากได้ ฉากหลังนะคะ สีเขียวออกนะคะ การก็จะเลื่อนมาตรงที่โครมาคีค่ะ แล้วก็เปิดค่ะ กดเปิด อ่า ภาพพื้นหลังเริ่มหายแล้ว เราสามารถที่จะตกแต่งพื้นหลังได้นะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเราอยากตัดภาพพื้นหลังออกนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ ผ้าข้างหลังนะคะ หรือว่าฉากหลังนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ จะง่ายต่อการที่ตัดพื้นหลังออกได้นะคะ นี่ได้มาแล้ว ค่ะ อันนี้ก็จะปรับนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รูปภาพและก็วิดีโอนะคะ แล้วนะคะ เราจะมาทดสอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ให้
วันนี้คุณครูสงกรานต์นะคะ
กันดูนะคะ นี่
จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ก็จะเป็นว่าก็จะดูเหมือนว่าเราสอนอยู่ในห้องเรียนจริงๆ
นาฏยศาสตร์กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าคำว่านาฏศิลป์หมายความว่าอย่างไร ฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะคะ
อ่ะทีนี้เราสังเกตเห็นนะคะว่า รูปวิดีโอจบก่อนรูปภาพใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะไปขยับได้ก็คลิกไปตรงรูปภาพนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าค่ะ ให้ระยะความยาวนะคะ เข้ากันกับคลิปวิดีโอค่ะ ที่เราพูดนะคะ นี่เราก็เลื่อนเข้ามาแล้วลองกด play อีกครั้งหนึ่ง
ฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะคะ
อ่าทีนี้ก็เข้ากันแล้วค่ะถ้าทีนี้นะคะ การอยากจะเพิ่มลูกเล่นอีกก็คือ อยากให้ตัวเองลอย แล้วก็มาอยู่ที่โต๊ะนะคะ ก็ไปที่การเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่เลื่อนไปด้านขวาค่ะ แล้วก็ปรับความช้าเร็วค่ะอ่ะลองดูเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ลอยมาแล้วค่ะ
วันนี้คุณครูสงกรานต์นะคะ
ก็เพิ่มลูกเล่น
จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏยศาสตร์กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าคำว่านาฏศิลป์หมายความว่าอย่างไร
เราก็กด ทดสอบอีกรอบนะคะ
ฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะคะ
อ่าทีนี้เราจะเพิ่มอีกนะคะ เราอยากเพิ่มอะไรอีก ก็การก็จะมาดู อืม เห็นเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ โปรเจคเตอร์มันดูว่างไปหรือเปล่านะคะ ก็จะเพิ่มข้อความ คลิกไปตรง layer นะคะ แล้วก็เป็นข้อความพิมพ์เลยค่ะ เรียนดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ กับคุณครูสงกรานต์นะคะ เราก็จะเพิ่มข้อความเพื่อที่จะเอาไปใส่ตรงโปรเจคเตอร์ อ่า ทีนี้ข้อความมันมาเป็นสีขาวเนาะ ถ้าเราใช้สีขาวมันก็จะมองไม่เห็นนะคะ ก็ไปเปลี่ยนสีค่ะ เราจะใช้สีน้ำเงิน อ่า มาละ ตัวอักษรดูธรรมดาไปนะคะ ทีนี้จะไปเลือกตัวอักษรค่ะ เราจะไปโหลดกัน ทีนี้เรา มันจะมีให้เลือกเยอะเลย หลายภาษาเลยนะคะ การก็จะเลือกที่ภาษาไทย อ่า ทีนี้ก็จะมีตัวหนังสือมากมายเลยนะคะ ให้เราดาวน์โหลดค่ะ อยากได้ตัวไหนไปดาวน์โหลดไว้เลย ดาวน์โหลดเลยนะคะ อยากได้ตัวไหนดาวน์โหลดไว้เลย เราก็จะดาวน์โหลดเก็บไว้ เสร็จแล้วค่ะ ออกมาแล้วก็เรามากดตรงภาษาไทยนี่ค่ะ จะเป็นตัวอักษรที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราเลือกเลย นี่ตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนแล้ว ทีนี้การอยากเติมขอบค่ะ เติมขอบค่ะ แล้วก็มาเลือกสีขอบค่ะ อ่า น้ำเงินเหลืองเพิ่มเงาของตัวอักษรให้ดูชัดค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าลองเล่นดูนะคะ ตัวอักษรจะหมดก่อน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
วิดีโอแล้วก็หมดก่อนภาพพื้นหลังนะคะฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ
วันนี้คุณครูสงกรานต์นะคะ
ทำเหมือนเดิมก็คือจะทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือคลิกไปตรงที่ตัวอักษรแล้วก็ลากไปเลยค่ะ ลากไปให้มันเท่ากับวิดีโอแล้วก็เท่ากับรูปภาพฉากนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูสงกรานต์นะคะ
อ่าเรากดเล่นอีกครั้งหนึ่ง
จึงมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ลองทดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นาฏยศัพท์กันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าคำว่านาฏศิลป์หมายความว่าอย่างไร ฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจกันเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ part ที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะไปเริ่มทำ part ที่สองกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำ part ที่สองนะคะ เราก็จะกดคำว่า Media ค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปหารูปภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็กดในเครื่องนะคะ ก็กดเครื่องหมายที่เป็นรูปดอกไม้แล้วก็มีนิ้วนะคะ เป็นรูปนิ้ว เลื่อนหารูปภาพเลยค่ะ อ่า part ที่สองนะคะ การจะทำเป็นรูปภาพแล้วก็ บรรยายนะคะ มีบรรยายอ่ะได้แล้ว ค่ะ ไปเลือกรูปภาพเข้ามาแล้ว อ่า มาแล้วค่ะ part ที่สองนะคะ การจะใช้วิธี เป็นรูปภาพแล้วก็จะอัดเสียงตัวเองเป็นเสียงบรรยายนะคะ มันก็จะเอาลง แล้วตอนนี้ก็คือจะเลื่อนค่ะ ขยายให้ระยะเวลายาว เพราะว่าข้อความอยู่บนรูปภาพอะค่อนข้างจะเยอะนะคะ จะขยายยาวไว้ก่อนเลย อ่ะ พอได้รูปภาพเสร็จแล้ว รูปภาพนะคะ การแต่งใน PowerPoint นะคะ แล้วก็เซฟเป็น ไฟล์รูปค่ะ ทีนี้เราจะมา เริ่มอัดเสียง อัดเสียงของตัวเองนะคะ อ่า แล้วก็จะไปกด นะคะ ตรงรูปไมค์อะค่ะ ที่ขึ้นที่เป็น อาร์ อี ซี อะค่ะ รูปไมค์นะคะ กดไป อ่า แล้วก็จะเริ่มบันทึกเสียงค่ะ
นาฏศิลป์ นาฏศิลป์หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ
อ่าจะเริ่มบันทึกเสียง
หรือรูปแบบแผนของการฟ้อนรำ
นาฏศิลป์ นาฏศิลป์หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ
เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความ
เราก็จะบันทึก
หรือรูป
ประณีต
เสียงของเรา
แบบแผนของการ
งดงาม
เข้าไปเลยนะ
ฟ้อนรำ
ให้ความ
คะ
เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม
บันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชม
ให้ความบันเทิง
ให้คล้อยตาม
อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชมให้คล้อยตามศิลปะ
ศิลปะ
อ่า อ่า ทีนี้เราเจอปัญหาแล้วนะคะ ก็คือเรายังอ่านไม่จบใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องหยุดก่อน เพราะว่า เพราะเรา มันต้องสต็อป มันต้องหยุดเพราะว่า รูปภาพมันหมดแค่นี้นะคะ ฉะนั้นเราลากรูป รูปภาพไปเลยค่ะ ลากเยอะๆเลยนะคะ ลากเผื่อไว้ค่ะ ลากไปเยอะๆเลย แล้วก็เริ่มกลับมาอัดใหม่อีกครั้งค่ะ เราจะเริ่มอัดใหม่อีกครั้งนะคะ
นาฏศิลป์
อ่า เริ่มค่ะ
หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ หรือความรู้
นาฏศิลป์ หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ
แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น
หรือความรู้ แบบแผนของการฟ้อนรำ
ด้วยความประณีตงดงามให้ความบันเทิง
เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ด้วยความประณีตงดงามให้ความ
อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชม
เรา
บันเทิง
ให้
จะเริ่ม
อัน
คล้อย
อัดใหม่อีก
โน้มน้าวอารมณ์
ตามศิลปะ
ครั้งหนึ่ง
และความรู้สึกของผู้ชม
ประเภทนี้ ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี
ให้คล้อยตามศิลปะประเภทนี้
และการขับร้องเข้าร่วมด้วย
ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี
เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น
และการขับร้องเข้าร่วมด้วย
หรือเรียกว่า
เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น
ศิลปะของการร้องรำทำเพลง
หรือ เรียก
ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย
ศิลปะของการร้องรำทำเพลง
นาฏศิลป์แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติแสดงถึง
ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์แสดงถึง
ค่ะ
อารยประเทศ
ความเป็นเอกลักษณ์ประจำ
ความเจริญ
ไฟล์
ชาติ
รุ่งเรืองของ
รูปภาพนะคะที่การเอามา
แสดงถึง
ประเทศไทย
ลงนะคะการ
อารยประเทศ
ตั้งแต่อดีต
ไม่ได้
ความเจริญ
จนถึง
ตกแต่ง
รุ่งเรืองของ
ปัจจุบัน
ใน
ประเทศไทย
วิถีชีวิต
แอปนี้นะคะ
ตั้งแต่อดีตจนถึง
ความเป็นอยู่
การจะใช
ปัจจุบัน
ประวัติศาสตร์
้
วิถี
โปรแกรม
ภูมิปัญญาไทย
ชีวิต
PowerPoint นะคะใน
ความเป็นอยู่
จารีตประเพณี
การ
ประวัติศาสตร์
และ
ภูมิปัญญา
ใน
วัฒนธรรม
ไทย
การทำรูปภาพ
ของประเทศไทย
จารีตประเพณี
นี้นะคะ ตัดรูปภาพแล้ว
ซึ่งถือว่า
และ
ก็เอา
เป็น
วัฒนธรรมของ
มาลงตกแต่งใน
สิ่งที่น่าภาค
ประเทศไทย
PowerPoint แล้ว
ภูมิใจของคนไทย
ซึ่งถือว่า
ก็เซฟเป็น
ตั้งแต่
เป็น
ไฟล์
อดีต
สิ่งที่
รูปภาพ
จนถึง
น่าภาคภูมิใจ
ค่ะ
ปัจจุบัน
ของคนไทย
และ
แล้วเพื่อที่จะมา
ตั้งแต่
ถือว่า
ตัดต่อ
อดีต
เป็น
ใน
จนถึงปัจจุบัน
มรดกที่สำคัญของ
ใน
และถือว่าเป็นมรดก
ชาติ จึงควรแก่การ
โปรแกรมนี้
ที่
อนุรักษ์และ
นะคะ
สำคัญของชาติ
สืบต่อไป
จึงควรแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไป
อ่าทีนี้ เราอ่านจบแล้วแต่ว่า รูปภาพเกินใช่ไหมคะ อ่านจบแล้วแต่ว่ารูปภาพก็ยังเกินไปเยอะ เพราะว่าเราลากไปเผื่อเยอะมากนะคะ ฉะนั้นให้เราลากกลับมาเลยค่ะ ลากกลับมาให้พอดี ให้พอดีกับเสียงที่เราอัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลากเลย ลากมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าเราลากเผื่อไปเยอะมากอ่าให้มันพอดีกันนะคะ โอเค ตอนนี้พอดีกันแล้วค่ะ อ่ะเราลอง
นาฏศิลป์
อ่ะค่ะพอดีกันแล้ว
หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำ หรือความ
ค่ะเราจะไปลอง
หมายถึงศิลปะ
รู้
ฟังกัน
การฟ้อน
แบบแผนของ
อีกหนึ่งรอบนะ
รำหรือความรู้
การฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น
แบบแผนของการฟ้อนรำ
ด้วยความประณีตงดงามให้ความบันเทิง
เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ด้วยความประณีตงดงามให้ความบันเทิง
อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชมให้คล้อยตามศิลปะประเภทนี้
อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชม ให้คล้อยตามศิลปะประเภทนี้
ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย
ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย
เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น
เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น
หรือเรียกว่า ศิลปะของการร้องรำทำเพลง
หรือเรียกว่า ศิลปะของการร้องรำทำเพลง
ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย
ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย
นาฏศิลป์แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติแสดงถึงอารยประเทศ
นาฏศิลป์แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติแสดงถึงอารยประเทศ
ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย
ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิถีชีวิต
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์
วิถีชีวิต
ภูมิปัญญาไทย
ความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์
จารีตประเพณี
ภูมิปัญญาไทย
และวัฒนธรรมของประเทศไทย
จารีตประเพณี และวัฒนธรรมของประเทศไทย
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญของชาติ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นมรดก
จึงควร
อ่าค่ะ
ที่สำคัญ
แก่การ
ตอน
ของ
อนุรักษ์และ
นี้นะคะ
ชาติ
สืบต่อไป
ภาพและเสียงก็จะจบพร้อมกันแล้วนะคะ
จึงควรแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไป
ค่ะ ภาพและเสียงก็จบพร้อมกันแล้ว ต่อไปนี้นะคะ การก็จะมาเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงดนตรีค่ะ การเพิ่มก็ลากขีดแดงนะคะ มาถึงหัว part ที่สองนะคะ แล้วก็ไป เลือกที่ นะคะ การจะไปกดเลือกที่เสียงค่ะ กดคำว่าเสียงนะคะ กด อ่า แล้วก็ไปเลือกที่ร้านค้าค่ะ เป็นรูปบ้านข้างบนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยโหลดเสียงเพลงมาเลยค่ะ นี่ก็จะมีเสียงเพลงต่างๆให้เราเลือกมากมายนะคะ เราก็ลองไปกดฟังได้ค่ะ ว่าเราจะเอาเพลงไหนนะคะ สามารถที่จะเลือกได้เลย ว่าเราต้องการใช้เพลงไหน อ่า ตอนนี้การคิดว่าจะเลือกเพลงนี้นะคะ ก็จะกดดาวน์โหลดเลย ค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะขึ้นว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้หน้านี้นะคะ ก็กดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ เพลงก็จะมา ลงมาอยู่ที่วิดีโอแล้ว อ่า เรามากดฟัง
นาฏศิลป์ หมาย
อ่า ทีนี้เราจะสังเกต เห็นนะคะว่าเสียงเพลงจะดังกว่าเสียงพูดนะคะ นี่การก็จะมาปรับนะคะ โดยการคลิกตรงที่เพลงนะคะ แล้วก็เข้าไปมิกซ์เสียงค่ะ แล้วก็เลื่อนระดับของเสียงนะคะ ลงมาให้เหลือ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็กด ตรงที่เสียงอัดนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรง สองร้อยเลย
นาฏศิลป์ หมายถึงศิลปะการฟ้อนรำหรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ
ลองฟัง
เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม ให้ความบันเทิง
อ่าทีนี้เราจะได้ยินเสียงพูดนะคะ
อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชม
ดังกว่าเสียงดนตรีแล้ว
ให้คล้อยตามศิลปะประเภทนี้ ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น หรือเรียกว่าศิลปะของการร้องรำทำเพลง ความสำคัญของนาฏศิลป์ไทย มีนาฏศิลป์แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ แสดงถึงอารยประเทศ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาไทย จารีตประเพณี และวัฒนธรรมของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญของชาติ จึงควรแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไป
จึงควรแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไป
โอเคค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มมาสร้าง part ที่สามกันนะคะ กด Media เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดไปตรงที่รูปดอกไม้นะคะ ที่มีรูปมือค่ะ กดเข้าไป เพื่อที่จะมาเลือกรูปภาพในเครื่องนะคะ เลื่อนเลยค่ะ เลือกรูปภาพในเครื่องค่ะ ถ้าเราได้แล้วเราก็ กดออกมาแล้วกดตรงรูปภาพค่ะ การจะเลือกเป็นรูปห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ยืดขยายได้เลยค่ะ ยืด ขยายออกไปนะคะ อ่า ทีนี้การจะเพิ่มคลิปวิดีโอค่ะ ที่การถ่ายไว้นะคะ การก็จะไปกด ที่ Layer ค่ะ
การก็จะไปกดที่ layer นะคะ และก็ ไปตรง และก็ ไปตรง เนี่ยค่ะ ที่เขียนคำเป็นคำว่า media ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่เป็นรูปดอกไม้ที่เป็นรูปมือเหมือนเดิมเลย เพื่อที่จะเลื่อนหาวิดีโอที่อัดไว้นะคะ อ่า เลือกได้แล้วออกมาเลย แล้วก็มากดที่วิดีโอทั้งหมด แล้วก็เลือกวิดีโอค่ะ วิดีโอก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนะคะ ค่ะ เราสามารถที่จะย่อขยาย ได้ค่ะ ตามความเหมาะสมค่ะ ไปที่โครมาคีค่ะ ตัดภาพพื้นหลังนะคะ เปิด ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเลื่อนนะคะ ภาพนะคะ รูปภาพนะคะ ให้พอดีกันกับคลิปวิดีโอค่ะ อ่ะ เราลองมากดฟังดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบฟังดู ว่า
นาฏยศัพท์ เป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับการเรียกท่ารำ เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการฝึกหัดการแสดงโขน ละคร สามารถสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ฝึกซ้อมการแสดงค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ วิดีโอนะคะ มาลงที่ภาพพื้นหลังแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ การก็จะมาเพิ่มลูกเล่นค่ะ ระหว่างการเปลี่ยน part ที่สองแล้วก็ที่สามนะคะ โดยการกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน เลือกการเปลี่ยนฉากค่ะ ก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ การเลือกบนเวทีค่ะ
สืบต่อไป
โอเค
นาฏย
เราจะไปทดสอบนะคะ
สืบต่อไป
โอเคค่ะ การเปลี่ยนฉาก
นาฏย
อ่า ทีนี้ก็อยากให้ตัวเองนะคะ ลอยเข้ามากันก็กดไปที่วิดีโอค่ะ แล้วก็ การเคลื่อนไหวตอนเข้าค่ะ เลือกการเคลื่อนไหวตอนเข้าค่ะ จะเลื่อน การจะเลือกเลื่อนไปด้านขวานะ
นาฏยศัพท์ เป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับการเรียกท่ารำ
แล้วก็ กดออกมาให้
เป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการฝึกหัด
นาฏยศัพท์
นี่ค่ะ มา
เป็น
การแสดง
แล้วค่ะมาแบบ
ศัพท์ที่ใช้
โขน
ช้าๆนะคะ
เกี่ยวกับการเรียกท่ารำเป็นศัพท์เฉพาะ
ละคร สามารถสื่อความหมาย ให้เกิดความเข้าใจ
ที่ใช้ในการฝึกหัด
ระหว่างผู้แสดงและผู้ฝึกซ้อมการ
การแสดงโขน ละคร สามารถสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจระหว่างผู้แสดงและผู้ฝึกซ้อมการ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าวิดีโอและก็ภาพ นะคะ ไม่เท่ากันนะคะ เราเลื่อนภาพค่ะออกไปเลยค่ะ
การแสดงค่ะ
ออกไปให้เท่ากับวิดีโอเลยนะคะ โอเค ออกไปแล้ว นะคะ
การแสดงค่ะ ผู้ฝึกสอนการแสดงค่ะ
เรียบร้อย ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการบันทึกวิดีโอนะคะ จะเห็นลูกศรนะคะที่อยู่ขวามือด้านบนนะคะ ให้กดไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากกดลูกศรที่อยู่ขวามือด้านบนนะคะ ก็จะมีความละเอียดให้เลือกนะคะ ถ้าอยากใช้ความละเอียดที่มากหรือว่าวิดีโอยาวหน่อยนะคะ ก็จะใช้ที่ เอฟ เอช ดี นะคะ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะคะ แต่ว่าการเลือกใช้ที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลค่ะ ส่วนอัตราเฟรมนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ ค่ะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังบันทึกคลิปวิดีโออยู่นะคะ ค่ะ ต้องขอบอกก่อนด้วยนะคะว่าการนะคะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เพียงแต่คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าใช้แอปพลิเคชันนะคะ แอปนี้นะคะในการให้ทำสื่อการสอนนะคะ ให้ความรู้ให้กับเด็กนะคะ นอกเหนือจากการสอนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าจะก็จะทำคลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องที่สอนแต่ละเรื่องนะคะ ห้อยไว้ใน YouTube แล้วก็หน้า Facebook อะค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้กลับไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าจะมีเด็กบางคนนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนออนไลน์ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กที่เข้ามาเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ การหวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะสามารถแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ผู้ที่ชมนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าเกิดหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ